รับเงินรางวัลฟรีนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ 100 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้รับมาล่าสุดนะทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ100 บาทนะครับกดลิงก์เติมเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับเงินก็จะเข้า TrueMoney Wallet ทันทีเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับการเติมไปเมื่อกี้นะครับ100 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ล่าสุดเลยทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับไม่เชิญเพื่อนก็สามารถแลกเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เหมือนกันนะครับทำแบบไหนอย่างไรใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับช่องทางการทำรายได้เสริมสำหรับ TrueMoney Wallet นะทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับไม่เชิญเพื่อนก็สามารถแลกเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้นั่นเองเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีการแลกทั้งหมด200ด้วยนะใครที่สนใจในการทำดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปในการทำรายได้ TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับแอปฟรีที่ใช้ในการทำเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยใครต้องการดาวน์โหลดเนี่ยดูในคลิปได้นะครับก็จะมีรูปแอปขึ้นไว้ให้นะครับในการดูว่าแอปนี้เนี่ยคือแอปไหนนะครับและก็จะมีในส่วนของชื่อนะครับที่เป็นชื่อแอปที่ผมขึ้นไว้ให้สามารถพิมพ์ค้นหาติดตั้งตามชื่อได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอก็จะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ100 บาทนะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับ Kokobot นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำรายได้เข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงใครที่เคยดาวน์โหลดไปใช้งานนะครับหรือว่ายังมีแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นทำเงินปกติได้เหมือนเดิมเลยส่วนใครที่เป็นมือใหม่นะครับหรือว่าเพิ่งผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกดูคลิปให้จบก่อนนะครับหากสนใจในการสมัครหรือว่าในการดาวน์โหลดเนี่ยค่อยย้อนกลับมาดูว่าแอปนี้เนี่ยชื่อว่าอะไรหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดในการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android และก็ iOS เลยนะครับสำหรับคนใหม่นะครับที่ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับสมัครไม่เป็นนะครับไม่เข้าใจขั้นตอนการสมัครก็จะมีคลิปสอนรายละเอียดต่างๆไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะจะเป็นในส่วนของวิธีการสมัครนะครับวิธีการถอนเงินหลักฐานการถอนเงินสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมด้านล่างได้เลยผมได้ทำคลิปแยกรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมจะอธิบายนะครับในส่วนของเมนูการใช้งานก่อนว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันคืออะไรทำอย่างไรบ้างนะครับเริ่มจากแถบด้านบนตรงนี้เลยด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคะแนนของเราที่เราได้รับมาการทำคะแนนนะครับแบ่งเป็น3วิธีแล้วกัน1คือการทำโครงการนะครับการตอบโครงการนะครับจะได้รับ25คะแนน2นะครับคือการทำแบบสำรวจนะครับก็คะแนนเนี่ยในส่วนของแบบสำรวจก็ตั้งแต่หลักพันขึ้นไปนะครับ3นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนสร้างรายได้นะต่อมาฝั่งขวามือนะครับตรงนี้นะครับจะมี3เมนูเนาะเริ่มจากเมนูที่1เลยด้านขวามือนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนและรับคะแนนแนะนำเพื่อนและรับคะแนนสูงสุดถึง 10,000 คะแนนนะครับตามหัวข้อตรงนี้ที่เขาเขียนไว้นะครับแล้วการแนะนำเพื่อนเนี่ยแนะนำอย่างไรบางคนไม่เข้าใจบางคนไม่เฮ้ยผมไม่มีเพื่อนเลยนะครับไม่มีคนรู้จักเลยทำอย่างไรนะครับตรงนี้จะมีรหัสอ้างอิงของเรานะครับที่เราสามารถนำไปแชร์นำไปโปรโมตต่อได้นะครับกดตรงคำว่าแบ่งปันตรงนี้ได้เลยการแบ่งปันนะครับก็เหมือนกับการแชร์ออกไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเพื่อนๆที่มีในมือถือเนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Messenger Line นะครับถ้าเราอยากจะแชร์ออกไปเป็นลิงก์นะครับอยากได้รับเป็นลิงก์ไปแชร์ไปโพสต์ต่อเนี่ยเราสามารถส่งเข้าไปในส่วนของแชทนะครับ Messenger นะครับหรือว่าในแชทไลน์ของเพื่อนเราก็ได้จากนั้นเนี่ยมันจะเป็นข้อความในแชทนะครับแล้วก็ไปคัดลอกข้อความมามันจะมีทั้งลิงก์การดาวน์โหลดแล้วก็เป็นรหัสโค้ดนะครับสามารถนำไปโพสต์นำไปแชร์ต่อได้เลยส่วนใครที่จะเอาไปอัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับในการลงในส่วนของ YouTube หรือว่าลงในแฟนเพจลงในคลิป Reel ลงใน TikTok ลงใน Twitter นะครับก็สามารถทำเป็นคลิปแนะนำได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับ2หัวข้อตรงนี้นะครับที่เขาบอกนะครับคำอธิบายเกี่ยวกับการรับคะแนน 10,000 คะแนนเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะมีคำว่าเมื่อคุณแนะนำเพื่อนนะครับคุณจะจ่าย 10% คะแนนที่ได้รับจากการทำโครงการหรือการทำแบบสำรวจให้เสร็จสิ้นก็ต่อเมื่อเพื่อนของเราที่เราแนะนำไปเนี่ยทำโครงการหรือว่าตอบแบบสำรวจเขาก็จะแบ่งจ่ายให้เรา 10% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับต่อมานะครับคุณสามารถรับคะแนนได้ทีละ100คะแนนนะครับทีละ100คะแนนก็จะเป็นคะแนนจาก 10,000 คะแนนด้านบนที่เขาให้เราตั้งแต่เริ่มแรกการแนะนำเพื่อนนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะให้เราทันทีเนาะสำหรับคะแนน 10,000 ที่เขาให้เราตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยเขาจะรวมไว้ให้เราด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับแล้วคะแนนที่เราได้รับจากการทำทั้งหมดเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับคะแนนการเชิญเพื่อนเนาะ 4,404 คะแนนกดรับได้เลยพอเรากดรับคะแนนตรงนี้เนี่ยมันก็จะรวมให้เราที่ด้านบนขวามือนะครับอันนี้คือเมนูการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะต่อมาเมนูที่2นะครับในส่วนของบัตรกำนัลบัตรกำนัลเนี่ยจะเป็นการแลกของรางวัลนะครับก็จะมี GrabMart Lotus TrueMoney Wallet แล้วก็ Lazada การแลกเงินตรงนี้เนี่ยก็ตามรายการเลยใช้กี่คะแนนเราก็ดูได้เลยนะครับตรงนี้ TrueMoney Wallet เนี่ยแลกกี่ครั้งก็ได้นะครับคุณมี 1,000 คูณแลก10เลย10 ครั้งก็แลกได้มี 2,000 ก็แลกไปเลย20 ครั้งมี 5 ครั้งก็แลกไปเลยนะครับไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการแลกต่อวันเนาะมีกี่คะแนนก็แลกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูตรงลูกศรนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราใส่อีเมลในการแลกเงินเพราะว่าเขาจะจัดส่งของรางวัลผ่านทางอีเมลของเราแล้วเราก็ไปกดเติมเงินผ่านทางอีเมลนะครับกรอกอีเมลนะครับแล้วก็กดซื้อกดบันทึกกดซื้อได้เลยนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อนะครับอันนี้คือรายการแรกที่เราแลกไปเมื่อกี้กดซื้ออีกรอบนะครับเพราะว่าผมสามารถซื้อได้2ครั้งเนาะโอเคนะครับผมซื้อไปทั้งหมด2รายการนะครับเป็น100 2รายการก็รวมเป็น200บาทรวมกับของเดิมที่แลกไปก่อนหน้านี้นะครับเป็น300นะ300นะครับเวลาที่ผมแลกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับวันที่11เดือน6 2024 นะเวลา 18:51 น.ถ้าเราแลกไปแล้วเนี่ยมันขึ้นสถานะคำว่าขอเนี่ยก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับรอการตรวจสอบแล้วเขาก็จะส่งอีเมลเข้ามาให้เราเติมเงินผ่านทางอีเมลนะครับต่อมาเมนูที่3นะครับในส่วนของการตั้งค่าแอปนะการตั้งค่าแอปเนี่ยก็จะเป็นการปรับแต่งการตั้งค่าแอปการสังเกตการติดต่อแอดมินหรือว่าการออกจากระบบตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะครับต่อมาวิธีการทำคะแนนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นโบนัสนะที่ได้รับจากการตอบโครงการ25คะแนนทั้งหมดเลยนะครับการทำโบนัสเนี่ยก็สามารถกดรับได้นะเมื่อเวลามันหมดนะครับถึงจะทำการกดรับได้สำหรับการตอบโครงการ25คะแนนเนี่ยเป็นการทำที่ง่ายที่สุดนะครับถึงแม้ว่ามันได้รับคะแนนน้อยเนาะแต่ก็สามารถทำตรงนี้ได้เลยโปรดอัปโหลดนะครับรูปภาพผลไม้นะครับก็ถ่ายรูปผลไม้ลงไปนะครับจะเป็นอะไรก็ได้นะครับอัปโหลดรูปลงไปนะครับแล้วก็การขนส่ง25คะแนนมันมีทั้ง3รูปเนี่ยเป็นการขนส่งนะครับอันนี้ไม่ใช่เนาะเพราะว่ามันเป็นสัตว์นะครับอันนี้ใช้ได้หมดเลยอันไหนก็ได้นะครับผมเลือกเป็นรถพ่วงแล้วกัน25คะแนนโครงการผลไม้นะครับผมเลือกเป็นแอปเปิลแล้วกันเนาะอันไหนก็ได้นะทุกคนโครงการการขนส่งนะครับถ่ายรูปลงไปได้เลยโครงการผลไม้นะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็พิมพ์ลงไปเนาะเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับเป็นเสาวรสนะต่อไปก็เป็นในส่วนของโครงการสัตว์นะครับด้านล่าง25คะแนนตัวนี้มีชื่อว่าอะไรเราก็เขียนลงไปได้เลยนะเขียนเป็นหมาแล้วกันกดส่งนะครับได้รับ25คะแนนต่อไปเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับเราก็ทำผ่านหน้าเว็บไซต์ของเขาได้เลยการทำก็ไม่ยากนะครับก็กดเข้าไปทำตามหัวข้อตอบคำถามไปเรื่อยในการรับคะแนนก็ทั้งหมดประมาณนี้ในส่วนของแอปนี้ในการใช้งานแล้วก็การถอนเงินใครสนใจในการทำเงินเนี่ยก็ลองไปสมัครเล่นดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับรับเงินรางวัลฟรีนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ100 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้รับมาล่าสุดนะทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ100 บาทนะครับกดลิงก์เติมเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับเงินก็จะเข้า TrueMoney Wallet ทันทีเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับการเติมไปเมื่อกี้นะครับ100 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ล่าสุดเลยทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับไม่เชิญเพื่อนก็สามารถแลกเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เหมือนกันนะครับทำแบบไหนอย่างไรใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลย